สวัสดีค่ะ งานบ้านและสวนแฟร์นะคะ วันนี้ Overclean มาจัดบูธที่เมืองไบเทคนะคะ บูธ C39 นะคะ นี่ค่ะ มาดูสินค้ากันนะคะ วันนี้มีสินค้าหลากหลายนะคะ ที่จัดโปรลดราคาอยู่นะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของที่เป็นไม้ปั่นนะคะ ก็มีนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะค่ะรุ่นนี้นะ แล้วก็มีรุ่นสีแดงนะคะ วันนี้ราคาโปรในงานบ้านและสวนนะคะ 950 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นของม็อบรีดน้ำก็มีนะคะ นี่ค่ะ ไม่รีดน้ำก็มี ตัวนี้สีเงินนะคะ มาครบทุกสีทุกแบบเลยนะคะ จัดเต็ม นี่ค่ะ นี่ผ้าโค้ทก็มีจัดโปรโมชั่นนะคะ นี่เลยค่ะ 2 ม้วนนะคะ ขนาดนี้นะ ราคา 290 บาทนะคะ ได้ผืนใหญ่ๆไปอย่างนี้เลยค่ะ ซักแล้วซักอีกได้เลยนะคะ รุ่นนี้ใช้งานง่ายมาก วันนี้มีโปรนะคะ เพิ่มซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ใช้ได้กับทุกรุ่นทุกแบบนะคะ นี่ค่ะ โปรวันนี้นะคะ
แล้วเจอกัน
นี่จะเป็นอะไหล่ด้ามนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะที่งานบ้านและสวนแฟร์นะคะ วันที่ 17 ธันวานะคะ ถึง 26 ธันวาค่ะ ที่บูธ C39 นะคะไบเทคบางนานะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ